สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกบัญชีรายการวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัท แอคูเนตฟุตจอย จำกัด สำหรับเอกสารดังนี้นะคะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม อีกใบหนึ่งนะคะ คือใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ เราก็จะเข้าที่ระบบนะคะ ลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ เราคลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เราจะเลือกใบวางบิลนะคะ เล่มเอกสารเราจะใช้เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ คือใบวางบิลค่ะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ แล้วกดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเราให้โปรแกรมรันให้เรานะคะ เราจะใส่วันที่เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด นะคะ รหัสลูกค้าให้กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เป็น ซี ศูนย์สาม บริษัท แอคูเน็ตฟุตจอย จำกัดนะคะ จากนั้นเราจะเข้ามาคีย์ตรงที่รายการ Invoice นะคะ ข้างล่าง เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้กดจุดนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราทำการวางบิลนะคะ ก็คือเอกสารเลขที่ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม นะคะ ก็คือใบแรกนะคะ ให้ติ๊กไปเลยนะคะ และอีกใบหนึ่งก็คือใบลดหนี้นะคะ เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม นะคะ ขอโทษค่ะ หนึ่งนะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็คือใบที่สองเลยนะคะ ให้ติ๊กทั้งหมดเลย แล้วก็กด Enter เลือกนะคะ เราก็จะเห็นว่าใบแรกนะคะ คือ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม นะคะ เราก็จะเห็นว่ามียอดที่ชำระนะคะ คือ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ส่วนใบที่สองคือใบลดหนี้นะคะ ที่ลูกค้าได้ทำการคืนสินค้าให้เรานะคะ โดยมาลดยอดลูกหนี้ก็คือ ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ฉะนั้นยอดคงเหลือที่ลูกค้าต้องชำระเรานะคะ ก็คือยอดทั้งหมด ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทนะคะ จากนั้นเรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกเลยนะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ ตอบ yes นะคะ เราจะพิมพ์ออกทางหน้าจอค่ะ ติ๊กตรงหน้าจอแล้วกด print ค่ะ นี่คือใบวางบิลนะคะ ที่เราจะต้องแนบใบวางบิลให้ลูกค้านะคะ เพราะเราต้องการให้ลูกค้าชำระเงินตามยอดเนี่ยนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้เซ็นรับวางบิลแล้วกำหนดชำระเงินให้เรานะคะ ว่าชำระวันไหนนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นเรากด Escape เพื่อออกนะคะ ต้องการยกเลิกหรือไม่ตอบ yes ค่ะ เราออกมาหน้าต่างเดิมนะคะ จากนั้นเราไม่บันทึกบัญชีต่อให้กด Escape เพื่อออกนะคะ ต้องการยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ตอบ yes นะคะ เราก็จะเห็นว่าเรามีใบวางบิลหนึ่งใบนะคะ ที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ แล้วกด Cancel นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการจัดทำใบวางบิลเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ